เปิดวาร์ปนักแสดงรักนิรันดร์ราชันมังกร Mister Dragon สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเรามารู้จักกับสีนักแสดงนำของเรื่องกันเลยค่ะ ดีแลน หวัง หรือ หวังเฮอร์ตี้ อายุ ยี่สิบสอง ปี ผลงาน รักใสใสหัวใจสีดวง เวอร์ชันปี สองพันสิบแปด เต้าหมิงซื่อ บุคลิกหล่อรวยเย็นชา ขี้แกล้ง และคลั่งรักหนักมากค่ะ สยบฟ้าพิชิตปฐพี ภาคสองรับบท นิงชอเวีย เก่งปกป้องนางเอก และเรื่อง รักนิรันดร์ราชันมังกรเป็นมังกรที่คลั่งรักมาก อีกเรื่องที่เพิ่งเปิดกล้องไป เป็นแนวแฟนตาซี แต่คราวนี้ดีแลนเล่นเป็นจอมมาร ตงฟางชิงชัง ผู้ยิ่งใหญ่ จูสวีตัน เกิด อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นนักแสดงในสังกัดค่ายของ ยางมี่ ผลงาน เรื่อง สามชาติสามภพ ป่าทอสิบลีเป็น เสวียนี ราชินีแห่งเผ่ามาร ที่แสดงได้ดีมาก และอีกเรื่องคือ ดาบมังกรหยก สองพันสิบเก้า รับบทนางร้าย จิวจี้เยียก โจวจือรั่ว ศิษย์สำนักงอใบ ที่หลงรักพระเอก เตียบอกกี้เรื่องนี้ร้ายก็สุด สุด เลยค่ะ ติ้งเหวย เพิ่งเปิดตัวในฐานะนักแสดงจากซีรีส์ รักนิรันดร์ ราชันมังกร เป็นเรื่องแรกเลยค่ะ แต่ออร่าพุ่งขนาดนี้ รับบท เสวียเซียนสวิน ประมุขหอหลัวเฟิง ยังไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ พานเมเย่เย่ เกิด อายุ ยี่สิบหก ปี ผลงาน กู้เสี่ยวม่าน เพื่อนนางเอกจากเรื่อง บอกว่ารักแล้วไม่คืนคำ นกน้อย ชิงชิง ในเรื่อง รักนิรันดร์ ราชันมังกร แต่ความน่ารัก สดใสค่ะ และอีกเรื่อง บอกว่ารักแล้วไม่คืนคำ และเรื่อง เกมเดือ ทะยานฝัน ซีรีส์แนวอีปอที่ ลู่หาน กับ อูเลย เป็นพระเอกค่ะ เรื่องนี้ พานเมเย่เย่ แสดงเป็นสาวเกมเมอร์ที่เท่เปรี้ยวสุดๆไปเลย